เทคนิคง่ายๆในการใช้ไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรา ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยขึ้นแล้วนะครับฝนตกบ่อยขึ้นนะครับความชื้นในอากาศก็มากขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาสำหรับต้นทุเรียนนะครับก็คือปัญหาเรื่องโรคเชื้อรานะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับการใช้ไตรโคเดอร์มาในการป้องกันเชื้อรานะซึ่งไตรโคเดอร์มาที่ผมใช้นะครับเป็นไตรโคเดอร์มาชนิดน้ำนะครับ ผลิตจากเชื้อสดนะครับของมอเกษตรกำแพงแสนนะครับขวดนี้นะ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับแต่ว่า ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับถ้าท่านใดสนใจจะใช้เหมือนผมนะครับก็เข้าไปดูได้ในคอมเมนต์นะครับผมจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้นะเป็นไตรโคเดอร์มาชนิดน้ำเข้มข้นนะครับของมอเกษตรกำแพงแสนตัวนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าตัวไตรโคเดอร์มาก่อนนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับเป็นเชื้อรานะครับดีนะครับชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถทำลายเชื้อรา ร้ายได้นะครับก็คือเจ้าตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็เป็นเชื้อราเช่นกันนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเชื้อรานะครับท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับเชื้อราเนี่ยเขาชอบความชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคนะครับโรคเน่าคอดินที่มาจากเชื้อราไฟทอปธอร่าหรือเป็นเชื้อฟิวซาเรียมเชื้อพิเทียมนะครับ เชื้อราต่างๆเนี่ยเขาชอบความชื้นอยู่แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยฝนมันตกเยอะแล้วนะความชื้นในอากาศมันก็สูงนะครับ อย่างถ้าเป็นในแปลงผมนะครับทางดินนะครับผมจะใช้เจ้าตัวไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับเพราะว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้เยอะนะครับก็จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับหรือเน่าคอดิน ที่มาจาก เชื้อราไฟทอปเทอร่านั่นเองนะครับในช่วงหน้าฝนนะ ผมก็จะใช้เจ้าตัวไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อป้องกันเชื้อราร้ายทางดินนะครับเป็นการควบคุมทางดินนะครับเพราะว่าหลักๆทางใบเนี่ย ผมจะใช้เป็นยาเคมีนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้พูดถึงไตรโคเดอร์มาก่อนนะ ผมใช้ไตรโคเดอร์มาทางดินนะครับบางท่านนะครับเอาไตรโคเดอร์มาไปใช้ทางใบนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าท่านต้องมีเทคนิคการใช้นะครับมันต้องมีเทคนิคการใช้นะว่าจะใช้ยังไงนะครับทั้งทางดินและทางใบนะเดี๋ยว ต้นคลิปผมจะพูดเรื่องทางดินก่อนนะครับเดี๋ยวทางใบผมจะพูดให้ท้ายคลิปนะครับเรื่องเทคนิคการใช้นะครับเอาโอเคนะครับเมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าไตรโคเดอร์มาเขาก็เป็นเชื้อราเหมือนกันนะครับเขาก็ชอบความชื้นเช่นเดียวกันกับเชื้อราชนิดอื่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับเป็นเทคนิคสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันทำงานได้ดีนะครับมันป้องกันโรคให้เราได้ดีนั่นเองนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับ ชอบความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างในภาคอีสานอย่างในลักษณะดินร่วนปนทรายของผมนะครับผมจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยครับทำการคลุมดินอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นฟางข้าวใบไม้ใบหญ้าก็ตามนะครับแต่เมื่อมีการคลุมดินนะครับความชื้นในดินมันก็จะสูงนะครับพวกเชื้อราต่างๆนะครับไม่ว่าเชื้อราดีเชื้อราร้ายนะครับมันก็จะเจริญเติบโตเบ่งบานขยายพันธุ์ได้ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ควรที่จะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อป้องกันเชื้อราร้ายไว้เลยนะครับแล้วก็ให้ไตรโคเดอร์มานะครับเขาเจริญเติบโตอยู่ใต้วัสดุคลุมดินของเรานะครับอย่างในของผมก็จะเป็นฟางข้าวนะครับไตรโคเดอร์มาเขาก็จะเจริญเติบโตอยู่ได้นะครับเนื่องจากว่าพวกเชื้อรานะครับเขาไม่ชอบแดดนะ ในช่วงที่ฝนตกนะครับหรือช่วงที่ ฝนทิ้งช่วงไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีแดดออกมาได้นะครับถ้าท่านไม่มีการจัดการสภาพแวดล้อมที่มันดีนะครับ เมื่อดินมันแห้งนะครับเมื่อดินมันโดนแดดนะครับไอ้เจ้าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันก็จะตายลงไปได้ด้วยนะอันนั้นเป็นเทคนิคแรกนะครับก็คือเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมในการ ดำรงชีพนะครับหรือการมีอยู่การขยายพันธุ์ของไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วถามว่า ถ้าไม่คลุมดินล่ะจะทำอย่างไรดีนะครับก็คือควรที่จะไว้หญ้านะครับ การไว้หญ้านะครับใต้ ทรงพุ่มของทุเรียนหรือบริเวณโคกของเราเนี่ยก็ควรที่จะไว้หญ้าให้มันสูงสักเล็กน้อยนะครับไม่ควรที่จะตัดหญ้าให้มันเรียบเสมอพื้นดินเลยนะควรที่จะเหลือไว้สักประมาณ2นิ้วนะครับให้มันสูงจากพื้นนะครับเพื่อที่จะให้ตัวหญ้าของเราเนี่ยช่วย ป้องกันแสงแดดนะครับทำให้หน้าดินของเราเนี่ยมันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับไตรโคเดอร์มาของเรามันก็จะไม่ตายนะครับมันก็จะทำงานอยู่ได้นั่นเองนะครับหรือถ้าเมื่อในกรณีที่หญ้ามันรกนะครับท่านก็สามารถตัดหญ้านะครับแต่ว่าท่านก็ไม่ต้องตัดให้มันต่ำมากนะคือตัดหญ้าแล้วก็เว้นไว้สักประมาณ2นิ้วนะครับห่างพื้นขึ้นมาสัก2นิ้วนะครับท่านก็ตัดหญ้าแล้วก็คลุมดินไว้เลยนะครับไม่ต้องเอาหญ้าออกไปทิ้งนะเพื่อที่จะทำให้บริเวณโคกของเราเนี่ยมันมีความชื้นนั่นเองนะครับอันนั้นเป็นเทคนิคแรกนะครับเทคนิคที่2นะครับ ผมนะครับใช้ไตรโคเดอร์มากับระบบสปริงเกอร์นะครับ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะว่าผมใช้ยังไงนะครับคืออย่างนี้นะครับอย่างของผมเองเนี่ยผมใช้ไตรโคเดอร์มาตั้งแต่ที่ผมเริ่มปลูกเลยนะเริ่มปลูกทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นผมใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับ อัตราส่วนการใช้ของผมนะครับผมจะใช้นะครับ100 ซีซีต่อ1ครั้งนะครับสำหรับทุเรียน50ต้นของผมนะผมจะใช้100 ซีซีนะครับแต่ช่วงที่ผมใช้ไตรโคเดอร์มานะครับผมจะปล่อยมากับระบบสปริงเกอร์ที่มันให้มันทำให้มันเข้มข้นนะครับก็คือผมจะผสมใส่ถังน้ำ20 ลิตรก่อนนะครับผสมไตรโคเดอร์มาเข้าไป100 ซีซีนะครับแล้วก็ให้ปั๊มนะครับปั๊มน้ำนะดูดปุ๋ยออกไป ดูดไอตัวไตรโคเดอร์มาออกไปนะครับ ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการรดน้ำนะคือผมจะให้เขาดูดไตรโคเดอร์มาออกไปก่อนนะครับแล้วก็รดน้ำทับไตรโคเดอร์มานั่นเองนะครับเพื่อให้ไตรโคเดอร์มาเนี่ย ซึมลงไปอยู่ใต้ ฟางของเรานั่นเองนะครับแต่บางท่านนะครับใช้ ผสมฝักบัวแล้วก็ไปรดที่โคนต้นเลยก็ได้เช่นกันนะครับถ้าผมแนะนำก็คือเป็น1ฝานะครับ1ฝาของเจ้าขวดนี้นะครับเท่ากับ20 ซีซีนะครับ1ฝาเนี่ยผมแนะนำให้ท่านลดไปได้สักประมาณ4ต้นนะครับ4ต้นเลยนะ1ฝักบัวนะครับต่อ1ฝานะครับลดไป 4-5 ต้นได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และก็แนะนำนะครับเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับท่านก็ควรหมั่นที่จะต้องเพาะเชื้อนะครับหมั่นเพาะเชื้อให้มันบ่อยขึ้นนะอย่างในแปลงผมนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยผมจะใช้ทุก15วันเลยนะครับในการใช้ไตรโคเดอร์มานี่เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับผมก็จะใช้แค่เดือนละครั้งนะครับเพราะว่าการเพาะเชื้อนะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมไม่ได้เว้นเลยนะผมจะใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ไม่ได้เว้นสักเดือนเดียวนะครับคือผมหมั่นเพาะเชื้อเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราไม่รู้นะครับว่าไอเชื้อราร้ายเนี่ยมันจะลุกลามเข้ามาได้เมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเพาะเชื้อบ่อยครั้งจึง จำเป็นนะครับจึงเป็นสิ่งที่ดีนะครับในแปลงผมก็ช่วงหน้าฝนนี้ผมก็จะใช้15วันครั้งเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงที่มีเชื้อราขึ้นผิวดินนะครับบริเวณโคนต้นของผมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับอย่างนี้นะเนี่ย ช่วงที่มันมีเชื้อราขึ้นบนผิวดินอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ราเขียวๆขาวๆนี่อย่างนี้นะครับ แสดงว่าดินของเราเนี่ยมีความชื้นสูงนะครับถ้าทางที่ดีนะครับถ้าท่านมีไตรโคเดอร์มาแบบ ของผมอยู่นะผมก็จะใช้เจ้าไตรโคเดอร์มานี่นะครับเขย่าขวดก่อนใช้นิดนึงนะครับแล้วผมก็จะลดไปที่โคนต้นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือทำได้นะคือมันเป็นเข้มข้นอยู่แล้วนะครับมันทำได้ในช่วงหน้าฝนที่ดินมันมีความชื้นนะครับแต่ถ้าในช่วงหน้าแล้งถ้าท่านทำอย่างเงี้ยไตรโคเดอร์มาของท่านมันจะตายซะหมดนะครับประสิทธิภาพเขาจะเสื่อมลงนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นในช่วงหน้าฝนนะครับช่วงที่มันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับเมื่อเราเอาเชื้อสดลดไปตรงโคนต้นโดยตรงอย่างเงี้ยเชื้อราเขาก็จะขยายได้ดีนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับในที่ท่านจะทำได้นะครับ สำหรับการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับอย่างแรกในแปลงผมก็จะปล่อยมากับระบบสปริงเกอร์นะครับอย่างที่2นะครับถ้าไม่มีระบบปล่อยมากับสปริงเกอร์ท่านก็ไปผสมน้ำใส่ฝักบัวนะครับแล้วก็รดโคนก็ได้นะครับหรือท่านจะใช้ดิบๆเหมือนผมเลยนะครับเขย่าขวดแล้วก็เทใส่โคนต้นเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ดีนะครับไตรโคเดอร์มานะครับใช้เยอะได้นะครับไม่ส่งผลกระทบต่อต้นทุเรียนนะครับมันมีแต่ข้อดีทั้งนั้นนะครับเป็นเชื้อราที่ดีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะใช้เยอะกว่าผมก็ได้นะใช้เยอะกว่าอัตราที่ผมบอกก็ได้นะครับท่านอาจจะใช้1ขวดต่อ1ครั้งเลยนะครับในการปล่อยมากับสปริงเกอร์ก็ได้นะครับไม่ผิดอะไรนะครับยิ่งท่านใช้เยอะนะครับการเจริญเติบโตการขยายพันธุ์ของไตรโคเดอร์มามันก็จะดีนะครับใช้เยอะดีกว่านะครับแต่ว่าอย่างของผมเนี่ยผมใช้บ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับผมก็ เน้นประหยัดไปด้วยนะครับผมก็ใช้น้อยนะครับแต่บ่อยครั้งเอานะ อันนั้นเป็นเทคนิคการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องทางใบนะครับเทคนิคในการใช้ไตรโคเดอร์มาทางใบนะครับ ท่านควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับช่วงที่แดดอ่อนหรือไม่มีแดดเลยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับไตรโคเดอร์มาเขาก็เป็นเชื้อรานะครับเมื่อเขาโดนแสงแดดเข้าไปเนี่ยเขาไม่ชอบแสงแดดนั่นเองนะครับเขาจะตายได้นะครับแล้วก็การทำงานของเขาก็จะลดประสิทธิภาพลงนะครับท่านควรที่จะฉีดถ้าท่านใช้ทางใบนะท่านควรที่จะฉีดหัวค่ำๆนะครับแล้วให้เขาทำงานในช่วงกลางคืนนะครับซึ่งช่วงนั้นนะความชื้นมันมีอยู่แล้วนะครับเขาก็จะทำงานได้นะมันจะช่วยทำให้ใบของท่านเนี่ยป้องกันโรคเชื้อราได้นะครับแต่ในกรณีที่มันลุกลามเยอะนะครับใบของท่านเนี่ยเริ่มมีโรคเชื้อราเยอะแล้วนะครับไตรโคเดอร์มานะครับถ้าท่านใช้แล้วมันเอาไม่อยู่นะครับท่านก็ต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์นะครับท่านอาจจะใช้ เชื้อบาซิลัสซับซิลิสหรือเชื้อ BT ก็ได้นะครับมาทดลองสลับกับไตรโคเดอร์มานะถ้ามันเอาไม่อยู่นะครับท่านก็ควรที่จะไปใช้ยาเคมีนะครับเพราะว่า ผมพูดไปบ่อยนะครับเป็นประจำนะครับการรักษาใบนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับเชื้อรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ใบของเราเนี่ยเสียหายนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ต้น ถึงขั้นตายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เพลี้ยแมลงนะครับว่าสำคัญแล้วนะครับผมว่านะครับในความคิดผมนะเชื้อราเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าการรักษาเพลี้ยแมลงอีกนะครับเราต้องหมั่นสำรวจแปลงทุกครั้งนะครับหมั่นสำรวจแปลงบ่อยๆนะครับยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยท่านยิ่งต้องสำรวจบ่อยๆนะครับคือเพื่อดูเรื่องโรคเชื้อรานั่นเองนะครับเพลี้ยแมลงนะมันมีอยู่แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์การทำลายนะมันก็มีนะครับ แต่ว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันจะไม่ตายนะครับมันจะแช่ชะงักไปนะแต่ถ้าเชื้อราเนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้เลยนะครับ ก็หมั่นสำรวจต้นทุเรียนของท่านนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ